แล้วกระจัง Strada ใช้แม่เหล็กติดเอา เชื่อม จ้างเขาเชื่อมมา ใช้เหล็กเชื่อมติดติดติดเลย ส่วนตรงนี้ข้างหลัง ยึดแม่เหล็ก Y35 เป็นแม่เหล็กแบบนี้ ซื้อมาจาก Lazada ดูดแรงดี ประมาณหนึ่ง แล้วก็ไปจ้างเขาเชื่อม ขายึด3ขา แล้วก็จ้างเชื่อม ตรงนี้มันเหล็กมันสั้น ซื้อเหล็กมือสองมา สแตนเลสมือสองมา ไม่พอก็เลยมาตัดแล้วต่อ กลายเป็นทรงนี้ เวลาจะใช้ก็ ปั๊บปิด โอ้ แม่เหล็ก เดี๋ยว ดูดประมาณหนึ่ง อยู่ว่าไม่รู้ ไม่รู้จะอยู่เปล่า ถ้าไม่อยู่ค่อยหาเชือกร้อย กันว่ามันร่วงหลุดจากหน้ารถ โอเค Strada Mutant ทำเล่นๆฮาๆไป